กลับมาแล้วจ้าทุกคน นี่ตอนนี้ก็ถึงตอนให้ข้าวเด็กพอดีเลย มีเด็กน้อยเบื่อกับข้าวหนึ่งอัตรานะจ๊ะไม่ยอมกินข้าวมองหน้าเราใหญ่ แต่แต่ทุกคนไม่เป็นไร พอดีว่าเราได้ไอเทมใหม่นี่เลยจ้า ผงตับไก่ เราก็แกะแกะแกะแล้วก็ค่อยๆโรยให้น้อง น้องก็มาดมๆ อะไรแม่อะไรแม่ เนี่ยแล้วนางก็กินจ้า นางกินแบบรู้สึกภูมิใจในรสมืออาหาร ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนแค่เป็นข้าวกับเนื้อแค่นั้นเองทุกคนนางกินอร่อยภูมิใจ เนี่ยดูนางกิน นางกินอย่างแบบอร่อยอร่อยเราแค่โรยผงตับ นิดนึง แล้วนางก็กินแบบโอ้โห กินจนแบบหมดจานอะเรียกได้ว่าขอเพิ่มได้อีกก็คงจะดีอะไรเงี้ย แต่เราก็ทำเพิ่มให้นางอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็ลงโรยผงตับไป นางชอบมากเลย กินแบบเกลี้ยงจานเลยทีเดียว พอเจ้าหมีกินข้าวเสร็จเราก็หันกลับมาเตรียมกับข้าวให้เป๊ปซี่กับโค้กจ้าเราก็เหมือนเดิมโรยผงตับที่ได้มาใหม่ไอเทมลับไอเทมสุดยอดทำให้เด็กๆกินข้าวอร่อยเหมือนเดิมจ้าวิ่งมาโอ้โหสวบเลยทีเดียว รีบกินกันเลยทีเดียวไม่สนใจคนให้กันเลยดูน้องหมีแบบมองตาปิบๆลูกกินแล้วลูก พี่โคก็กินอร่อยมองหน้าเรานิดนึงแล้วก็กินต่อจ้า ทุกตัวกินกับข้าวแบบหมดเกลี้ยง ไม่เหลือให้ใครเลย กินอร่อย ดูสิ เป๊ปซี่หันมามองหน้าเรานิดนึงแล้วก็กินต่อจ้าไม่สนใจเราหรอกอร่อยอยู่